สร้างรายได้ง่ายๆกับมณีแดง แอปพลิเคชัน Affiliate ที่คุณไม่ควรพลาด ระบบเครือข่าย Affiliate 15 ชั้น ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของ ไม่ต้องสต็อกสินค้า 15 ข้อดีของธุรกิจมณีแดง 1. สมัครฟรีเริ่มสร้างรายได้เลย 2. ระบบทำงานได้ทั่วโลก 195 ประเทศ 3. คอมมิชชั่นเข้าทันทีเมื่อมีผลงาน 4. รับ all sale ทั่วโลก 5-25% 5. ทำงานผ่านแอปพลิเคชัน ทันสมัย 6. มีระบบคำนวณรายได้อัจฉริยะ 7. ร้านค้าธุรกิจสินค้าเข้าร่วมได้ 8. สินค้ามีหลากหลายให้ทำตลาด 9. มีห้องเรียนรู้ทุกวันวันละ 3 รอบ 10. มีระบบ AI เป็นเลขาส่วนตัว 11. มีโปรโมชั่นให้ทำตลาดทุกเดือน 12. สินค้ามีคุณภาพสูงราคาถูก 13. มีสินค้าโทรศัพท์มือถือทุกรุ่น 14. แผนสร้างรายได้ยุคใหม่จ่ายเยอะ 15. มีระบบลุ้นโชคใหญ่ทุกวันที่ 1. อยากมีรายได้เพิ่ม มณีแดงคือคำตอบ ทำงานผ่านแอปรับคอมมิชชั่นทันที แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ไลน์ OA เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมและเริ่มต้นสร้างรายได้กับมณีแดง คลิกที่ลิงก์ข้างใต้วิดีโอ